สวัสดีจ้า วันนี้มาแกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่ใบชะพลูและหน่อไม้กันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีหอยแมลงภู่ หน่อไม้ ใบชะพลู พริกแกง กะทิ น้ำปลา ชูรส รสดี จะเริ่มจากหั่นใบชะพลูก่อนจ้า หั่นใบชะพลูเสร็จแล้วมาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน แล้วใส่พริกแกงลงไปผัด แล้วก็ผัดให้พริกแกงหอมก่อนจ้า ตอนนี้พริกแกงเริ่มหอมแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้า ตามด้วยกะทิจ้า แล้วผัดให้พริกแกงกับกะทิเข้ากันดี จะเติมกะทิลงไปอีกด้วยจ้า พอกะทิเดือดก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนจ้า หน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่สุกแล้วไม่ต้องเคี่ยวนานก็ได้จ้า พอกะทิเดือดอีกครั้งก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปเลยจ้า แล้วก็มาปรุงรสเลยจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา และชูรสรสดีอย่างละปลายช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา จะชิมรสชาติด้วยจ้า รสชาติใช้ได้แล้วก็จะใส่ใบชะพลู ใบชะพลูไม่ต้องเคี่ยวจ้า เพราะใบชะพลูสุกง่าย แค่นี้ก็เสร็จเลยจ้า แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่หน่อไม้และใบชะพลู
มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า